กระโปรงเขาน่ารักไหม
น่ารัก
แต่เขาใส่เกงข้างในด้วยนะ
เอาเอาสเกงข้างในก็ต้องใส่
ได้คนอื่นจะได้ไม่กลัวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ้มหน่อยขอดูกางเกงข้างในเขาด้วย
หน่อยแม่งเธอเลยไม่ได้พูดเลยสักคำไหนเปิดเลยสิ
ไม่ร้อนร้อนทำไมเนี่ย
ฉันปวดหัว
ไม่ได้นี่ต้องเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเป็นหน้าที่ รายวันของคนชูไฟต้องวนกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วต้องไม่กินแรงกันเพื่อน้องเอม
อ้าววันนี้น้อง น้องเอมถือน้องเอม
น้องเอมสิบเอ็ดขวบ
แล้วน้องเอมถือน้องเอมก็ถ่าย
เฮียไปดีกว่า
น้องเอมดาวเลยต้องใช้ไฟ เราต้องยอมรับก็ได้ มาถามน้องเอมไป
ขอโทษขอโทษ
ฮะ
ตรงนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เออไฟนี่ค่ะเวลาเดินต้องโคโลนะ
เพื่อ
สงสารขนุนเถอะแก้วไม่กันแก้วพักก่อนพี่เล่นไม่ได้ พี่ถอยไปไกลถอยน่าเกลียดมากอ่ะ มาถ่ายรูปคู่กันมา เงียบ
สภาพ
เป็นไหมตอนนอนพอนอนเย็นๆแล้วมันจะแบบปวดหัวเบาๆ
ไม่นอนตอนเย็น มันจะไม่สบาย
ก็เลย ใช่ เฮ้ย